แล้วเราก็ได้ทำการ แกะกล่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่คือหน้าตาของเคสนะครับ เคส Gamdias Aura นะครับ gc7 นะครับ ในส่วนข้างหน้านะครับเขาก็จะมีลูกเล่นนะครับ มีลวดลายนะครับ เป็นรูเล็กๆนะครับ สี่เหลี่ยม เป็นช่องลมนะครับ มีช่องลมตรงนี้ด้านหน้าด้วยนะครับ อันนี้เป็นช่องลมนะครับ สามารถให้ลมดูดเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ นี่ พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ก็จะมี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ สองช่อง ยู เอส บี สามจุดศูนย์ อีกหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็มี รูเสียบ เสียบแจ็คหูฟังแล้วก็ไมค์นะครับ มีปุ่ม power แล้วก็ปุ่ม reset นะครับ อยู่ตรงนี้ ในส่วนของ ตัวครอบนะครับ ตัวครอบตรงนี้เป็น temper glass นะครับ เป็นกระจก temper glass ส่วนบน อ่าส่วนบนนะครับ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้เป็น ที่ดักฝุ่นนะครับ ไม่ให้ฝุ่นเข้าไปนะครับ ตกลงไปนะครับ อ่าเป็น ตาข่ายดักฝุ่นแบบแม่เหล็กนะครับ แบบ magnetic นะครับเป็นแม่เหล็กดูดนะครับ นี่นะครับ ดูดได้นะครับ ไม่หลุดนะครับ ไม่มีหลุดตรงนี้นะครับ อันนี้คือส่วนด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านหลัง ตัว power supply นะครับ เขาจะ ติดให้เราติดตั้งไว้ตรงบริเวณด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ก็จะถือว่าสวยมากนะครับ หายากนะครับเคสที่แบบว่า เอาตัว power supply ไว้ด้านล่างครับ ส่วนใหญ่จะราคาประมาณ พันห้าร้อย ขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ราคาพันหนึ่งได้แบบนี้ถือว่าดีมากนะครับ แบบมันจะช่วยให้แบบ การ เดินสายนะครับ เดินสายต่างๆนะครับ เข้าตัวเมนบอร์ดมันมีความเป็นระเบียบ เพราะว่ามัน ตัว สาย power supply นะครับ มันถูกซ่อนไว้ตรงด้านล่างหมดแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา ดูข้างในกันบ้างนะครับว่าข้างในตัวเคสมันเป็นยังไงนะครับ